เอาละครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้าป๊อป สามดี นะครับวันนี้เราอยู่กับเกม Farming Simulator ยี่สิบสอง นะครับวันนี้นะ นี่เรานะฮะพอดีอ่างวดที่แล้วนะถูกหวยนะครับผมนะออกรถใหม่นะวันนี้นะครับนี่คันนี้เลยนะครับผมนะฮะ <laughs> คอนเทนต์ของเราวันนี้ก็คือนะฮะ ออกรถมาสดๆเลยฮะจะเอาคันนี้ไปแต่งนะ ไฮลักซ์รีโวคันนี้นะครับผมนะฮะ เอาไปแต่งซิ่งนะเป็นกระบะซิ่งนะทุกคนนะครับผมนะตามหน้าปกเลยนะครับผมนะฮะ โอเคนะฮะเดี๋ยวเราขับรถไปที่อู่เลยนะ นี่ไปที่อู่ของ ช่างอะไรดีนะฮะ ช่างเขาเถอะนะครับผมนะ <laughs> โอเคนะฮะเดี๋ยวเราขับรถไปที่อู่นะฮะ อู่ของเรานี่จะอยู่ที่ในเมืองนะ ไปในเมืองนะครับผม นี่เลยนะฮะ ออกทางไหนวะเนี่ย เดี๋ยวดูแผนที่ก่อนออกยี่สิบเอ็ดนะออกหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับผม ไปกันเลยนะฮะเดี๋ยวดูมุมมองภายในดีกว่านะครับผมอือหือแจ่มครับ ไปเอารถไปแต่งกันครับวันนี้ ออกทางยี่สิบเอ็ดนะครับเอ่อ นี่ก็อยู่กับจอยพวงมาลัยของ พี เอ็กซ์ เอ็น เวอร์ชันเก้านะครับผมนะฮะก็ ใช้เล่นใช้เล่นในเกมฟาร์มก็ โอเคนะครับผมสนุกดีนะฮะ <laughs> แต่ว่าในเกมฟาร์มนี่ control ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะก็พอพอได้นะพอได้นะฮะ ไปเลยไปเลยไปที่อู่ครับวันนี้ก็จะแต่งซิ่งนะฮะเรามาดูว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับผมนะฮะ ผ่านรั้วตรงนี้นะ ต้องลงไปเปิดนะทุกคนไม่ลงไปเปิดนี่ ไม่ได้เลยนะฮะเข้าไปนะฮะตรงรั้วแล้วก็กด X นะครับผมนะฮะมันก็จะเปิดประตูให้เรานะฮะ เวลาเราออกมาแล้วนี่มันจะปิดอัตโนมัตินะ <laughs> ไปไปเข้าไปในเมืองนะฮะเดี๋ยวนะ จำแผนที่ไม่ค่อยได้นะ <laughs> ไปนะฮะ วันนี้มาแนวแบบนะฮะมาลองแต่งรถนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมนะฮะใครที่เข้ามาใหม่นะครับผมยังไม่กดติดตามนะฮะฝากกดติดตามช่องเราปอ สามดี ด้วยนะครับผม ไปแต่งรถกันนะครับผมไปกันเลยนะฮะ ขับภายนอกดีกว่านะครับเนาะเอ้ยมีคนข้ามถนนนะครับระวังด้วยนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปทางนี้ได้เปล่า น่าจะได้มั้ง มาทำไมทางนี้มันอ้อมกลับนะทุกคนนะ <laughs> เออ ฟาร์มยี่สิบสองนี่ภาพสวยนะฮะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงดูแผนที่ก่อน จี พี เอส อยู่ไหน เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา เฮ้ยเลี้ยวซ้ายสิโอ้ตายแล้วนะฮะ หลงทิศหลงทางแล้วนะครับผม ใช่เปล่า อ่าถูกแล้วนะฮะ <laughs> เออ นี่นะฮะอู่ของเราก็อยู่ข้างหน้านี่นะเป็นอู่แบบ เพื่อนกันนะครับผมนะฮะ แต่งรถมาแต่งรถเอารถมาแต่งนะฮะ
เคยเห็นถ้าพร้อมแล้วมาจะไปอยู่ที่ตรงนู้นไหม
ถึงอู่แล้วนะครับผม
ถ้ามันจบจริง
ขับรถไปในอู่เลยนะฮะ
ก็หนูสวยเลย
แต่งซิ่งนะครับผมมาแต่งซิ่งนะครับ นี่อู่ของเรานะถึงแล้วนะครับผม เอ่อลงไปคุยกับช่างก่อนนะครับ ช่างอยู่ไหนเอ่ย อ๋อพักเที่ยงนะครับผมพอดีเลยนะฮะ <laughs> เออนะช่างช่างไปไหนเอ้ยช่างพี่ ผมมาแต่งรถครับผม โอ้ดูช่างนี่รีบเหลือเกินนะเดินไปไหนวะเนี่ยเออนะฮะ อ้าวช่างไปไปแต่งรถกัน <laughs> โอเคนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเราตัดภาพไปที่ตอนที่เสร็จเลยนะครับผมนะฮะ จึง สามวันผ่านไปโอ้โหก็ ทำเร็วมากเลยนะฮะรถเนี่ย โอเคผมมารับรถครับผมโอเคครับไปกันเลยจอดอยู่ข้างหน้านี้นี่นะครับมาแล้วนะฮะโอ้โห คันนี้เลยนะครับอือหืออย่างแจ่มนะทุกคนนะฮะ โทนสีเขียวเลยนะล้อแม็ก อ่าสีเงินนะครับผมนะฮะดูรอบตัวรอบตัว ดับเครื่องก่อนดับเครื่องก่อน โอ้นะฮะเอาแบบนี้เลยนะฮะอือหือแต่งเป็น ที อาร์ ดี นะฮะจากแบบ จี ที ธรรมดานะครับผมนะฮะ จี ที Sport นะฮะแต่งเป็น พี อาร์ ดี นะ สี่ร้อยม้าครับผมตัวนี้โอ้โหแต่งเครื่องยนต์ด้วยนะ ไม่รู้ว่าแรงขนาดไหนนะครับผมนะยังแจ่มยังแจ่มนะฮะโอเคเดี๋ยวเราขึ้นรถเลยนะฮะ สตาร์ทฟังเสียงครับผม โอ้โหเสียงเดินหอบนะ
ก็
จะแมวจะแมวนะฮะ
ดูนี้น่าจะ
โอ้แต่งเป็น ที อาร์ ดี ครับวันนี้นี่นะฮะ เป็น Z Edition เลยนะจาก ที อาร์ Sport นะฮะ เป็น Z Edition เลยนะครับผมนะฮะอันนี้เลยนะฮะโว้ สุดไปเลยโอเครับรถกลับบ้านดีกว่านะฮะ จ่ายตังค์เรียบร้อยนะ โอ้โหฟังเสียงนะอย่างโหด
ถึงนี่เลยเหรอ ทางนั่งแบบ
อย่างโหดนะครับอือหือ
ตามมาถึงนี่เลย แล้ว
กลับบ้านกันนะฮะเดี๋ยวแวะซูเปอร์มาร์เก็ตก่อนนะฮะซื้อกับข้าวก่อนนะฮะ <laughs>
มาถึงเลยแต่ในอีกก็มา
เฮ้ยขึ้นถนนนี่สวยงามเลยนะทุกคนนะฮะ เดี๋ยวเราขับโชว์นะฮะสักรอบหนึ่งนะฮะ ขับขับเข้าไปในเมืองนะโชว์ก่อนนะฮะ โชว์สาวๆก่อนนะครับผมนะฮะ <laughs> ว่าแต่เมืองไปทางไหนวะ เมืองไปทางไหนวะเนี่ยเอ้ยไปเรื่อยเบาๆนะฮะขับโชว์นะไม่ต้องขับซิ่งนะ ซุปเปอร์นะฮะ แวะซื้อกับข้าวก่อนนะ ซื้อกับข้าวก่อนนะครับผมเอ้ยโอ้โหมีแต่คนมองครับ
น้องยังไว้ในไว้
ขับเข้าไปเนี่ยมองอะไรมองมองถนนนะครับไม่ใช่มองรถนะ <laughs> เออนะฮะ โอ้ยคนเยอะเว้ย ห้างนี่คนเยอะจังเลย
แล้วก็นี่เวนเดย์
ซื้ออะไรเนี่ยซื้อกับข้าวหรือเปล่าฮะ
เวนเดย์สาม
หาที่จอดก่อนนะครับผม
บอกแม่ มีเสื้อเวนเดย์ก็ด้วย แม่มันมีเสื้อเวนเดย์มันมีเวนเดย์
โอเค
ไม่รู้สิ
ซูเปอร์มาร์เก็ตก่อนนะฮะ อยู่ตรงไหนวะเนี่ยโอ้นี่เป็นสนามบอลนะทุกคน
แม่ก็น้องไม่อยากจะนอนอยู่น้องได้เลยแต่ว่าเด็กเลยที่แม่ ปิดไฟแล้วก็เปิดเพลง
โอ้นี่ไงซูเปอร์มาร์เก็ต
จะได้รีบๆนอน
นี่นะครับผมมาซื้อของก่อนนะซื้อข้าวก่อนนะครับผม ไม่รู้มันเข้าได้เปล่านะ น่าจะทำหลอกๆนะทุกคน เออซื้ออะไรกินก่อนรองท้องนะ อะไรเนี่ยขนมขบเคี้ยวนะฮะโอ้เจ้าของไม่อยู่อีกนะฮะโอ้อดกินเลยนะ โอเค กลับเลยดีกว่าไม่หิวแล้ว <laughs> เออนะฮะ กลับบ้านก่อนนะฮะเอารถไปเก็บก่อนนะครับผมวันนี้ ได้ขับรถโชว์แล้วรอบหนึ่งนะฮะไป กลับเข้าอู่นะครับผม ไม่ค่อยคุ้นกับแผนที่นะไม่รู้ว่าจะไปทางไหนเนี่ย <laughs> ไปบ้านถูกหรือเปล่าเนี่ย อ๋อ ซ้ายหรือขวาวะเนี่ย
น้องไฟแม่ขอโทรศัพท์หน่อย
ออกซ้ายออกซ้าย
แม่ลงไปเอา ตังค์
ไปฮะกลับบ้านแล้วนะครับผม เราไปเก็บก่อนนะครับเดี๋ยวเราวันนี้เราต้องไปหาตังค์มาผ่อนงวดแรกก่อนนะ <laughs> ต้องวิ่งงานก่อนนะฮะ
หรือว่าแบบนี้เหรอ
เอากระบะคอกวิ่งงานนะฮะรถหรูนี่จอดอยู่บ้านนะครับผมนะ ลูกขึ้นลูกขึ้นนี่ต้องหยอดหน่อยนะฮะรถรถเตี้ยต้องหยอดนะฮะ แต่ถนนเข้าบ้านนี่โอ้โห กันดารเลยนะ เลอะล้อไปแล้วนะวันนี้ไม่ได้เลยนะวันนี้นะ ต้องไปให้อบตนะสร้างถนนเลยนะฮะ <laughs> รถสวยๆหรูๆนะวิ่งถนนดินแดงนะโหเลอะหมดเลยนะทุกคนนะฮะ ไป รถเข้าอู่กันนะครับผม ใครที่เข้ามาใหม่ยังไม่กดติดตามนะฝากกดติดตามช่องน้าป๊อป สามดี ด้วยนะฮะและใครชื่นชอบ mod แบบไทยๆนะครับผมนะฮะ ก็กด subscribe กดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมนะฮะจะไม่พลาดนะครับผมนะคลิปใหม่ๆนะครับผมอย่าลืมกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะฮะ นี่นะเดี๋ยวคลิปหน้าเราเอากระบะคอกนะไปวิ่งงานนะเพราะว่าเราต้องหาค่างวดนะฮะ ซื้อมาแล้วก็ต้องผ่อนนะครับผมนะฮะ <laughs> เออนะฮะ
ทำไมไม่พูดเลย
โอเคนะผมขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็นะฮะคอนเทนต์ของเราก็เอารถไปแต่งนะครับผมนะฮะ อ่ะจอดใกล้ๆกันนะฮะมีสองคันครับ นี่นะกระบะคอกก็เอาไว้วิ่งงานนะครับผมนะหาค่างวดนะฮะ กระบะซิ่งก็เอาไว้ขับ ไปแอลสาวนะครับผมนะฮะ <laughs> โอเคครับผมนะขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะฮะก็ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ